โอเคนะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Dead by Daylight กันทุกท่านเลยนะฮะ โอ้โห กลับมาอีกแล้วกับลุงบิวนะฮะ การเล่นเป็น Survivor ก็จะแบบอื้อหือพีคๆหน่อยนะฮะ ก็แบบจากคลิปที่แล้วเราก็เจอตัวอ้วกอีกแล้วอ่ะเออ คือแบบเฮ้ยเราก็จุกพอจุกได้อยู่นะทำทำอย่างเงี้ย โอเคเราก็กดพร้อมไปก่อนเลย เอาจริงเราก็ แบบว่าสุดจัดประหลัดบอกนะคือ จุกได้อยู่นะ นิดนึงแต่เราก็จะพยายามแบบจุกให้มันแบบว่า ช่ำๆกว่านี้นะอืม ไม่อยากจะเล่าให้ฟังนะฮะ <laughs> พูดสักหน่อยเผื่อ เผื่อ ท่านผู้ชมจะแบบ อะไรวะนี่บอกนี่ไม่พูดอะไรเลยวะเอ้ย ประมาณนี้นะฮะ โอ้โหไม่โกรธนะผมว่าต้องเจอ The Doctor แน่นอนเลย เอาจริง The Doctor จริงๆด็อกเตอร์หรือเปล่า เฮ้ยกดเลยอื้อหือ เขาน่าจะกินน้ำกินข้าวอยู่นะฮะถึงไม่กดกัน <laughs> ไม่ได้ประชดนะ โอเค เกมก็เริ่มกันละ เริ่มเลยครับเนี่ยอยากไปอยู่วัดไปทำไมไปทำไมอยากไปกิน <laughs> ไม่ใช่ ไปกินข้าวฟรี สุดจัดประหลัดบอก ไม่อยากจะบอกว่าเราเจอตัวอะไร เอาแบบโหดๆดิตึงๆดิจับมาดิเออโอเควิหารการชำระมลทิน ด่านของใครอ่ะ คนนั้นหรือเปล่า เออผมไม่ค่อยเห็นตัวแม่มดเลยนะ ที่เล่นมาไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นเลย ไม่รู้เราจะเจอตัวอะไรหรือเปล่า อันนี้ด่านของตัวอ้วกนี่ เทพีโรคระบาด อือหือ ทุกคนเห็นไหม <laughs> มันไม่เห็นมันไม่เห็น มันไม่เห็น มันไม่เห็นเรา ย่อย่อ ย่อครับ ย่อครับผม ไปไหนแล้ววะ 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 ไล่อยู่ไล่กันอยู่ ปั่นเลยดิครับ ปั่นเลยครับผม เพื่อนเจ็บละ โอเค เรียบร้อย ไปรอเขาทำไมอ่ะ ไปรอเขาทำไม เป็นไงล่ะเพื่อนโดนเลย อือหือเสร็จไปละ โอเคเราก็ปั่น ตรงนู้นน่าจะเล่นได้อยู่นะ น่าจะเล่นได้อยู่ โอเค มาดิ โอ้ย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  โอ้โห มันดักหน้า อือหือดักหน้าจัด อือหือโดนแขวน โดนแขวนนะฮะ โอเคเพื่อนก็ไปช่วยกันแล้วเราก็ จูไม่ช่ำเลยไง จูไม่ช่ำเลย เฮล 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 ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย เร็วเพื่อนเร็วเร็วมันไปแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้วมันไปแล้ว โอ้โหเพื่อนโดนโดนไล่อยู่ โอ้โหเรียบร้อย ยิงเลยยิงเลย อืมเพื่อน โอ้โหเรียบร้อย รู้ตำแหน่ง โอเคเพื่อน มันต้องมีคนจุกคนหนึ่ง เราเองเราเอง เราเองเราเอง ด่านนี้ไม่รู้ด้วยดิ มาดิ โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ยเล่นอะไรวะเนี่ย โอ้ เราก็สาจะเท่ซะหน่อยโอ้โหอะไรวะเนี่ย เล่นไม่ออกเลยด่านนี้เราไม่รู้อ่ะ เฮ้ยไม่รู้ได้ไง อืม เออ เอออือมันจี้คอแล้ว มันจี้คอ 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 เอ้ยเอ้ยดีมากเลยเพื่อน ดีมากเลย ดีมากเลยเพื่อน ยิงเลยยิงเลยยิงเลย ยิงเลย แจ่มเพื่อนแจ่ม แจ่มมาก เราโดนอีกทีเดียวก็ตายแล้วนะ นี่เพื่อนจุ๊บอื้อหือ จัดประหลัดบอก อือหือโอเค ไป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 เครื่องนู้นไปเครื่องนู้น เรียบร้อยเพื่อนเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยเลยเพื่อน เพื่อนเรียบร้อยเลยสินะ โอเคปั่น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  มันจะมานี่ไหม เรารู้เรารู้ทางเล่นอยู่ เรายุเรารู้อยู่เรารู้อยู่ ไปเลยไปเลยฮะ ไปเลยฮะ ไปช่วยเลยครับ รออะไรล่ะ อือหือ ฮีเลยครับ ฮีอย่างไว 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 หินไวมาก หินไวจะจัด โอเคเพื่อน เพื่อนโดนไล่อยู่ เพื่อนโดนไล่โดนไล่โดนไล่ คืนนี้ยังไม่ได้ปั่นเลย คืนนี้ยังไม่ได้ปั่น โอ้โห มันจะมาไหม จะมาตรงนี้ไหม มันจะมาตรงนี้ไหม มันจะมาตรงนี้ไหม โอเค น่าจะเดินไปที่อื่นแล้ว โอเคเพื่อนโดนไล่ไล่อยู่ โดนไล่อยู่ โอเคเพื่อนมาแล้ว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  ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง โอเคหินเลย หินเลยหินเลย น่าจะไม่รอดแล้วอ่ะ ดูทรงแล้ว น่าจะไม่รอดละ เอ้ยรอดว่ะ มันหายตัวไหม เอ้ย แม่งมา แม่งมาว่ะ โอ้โห อื้อหือ กระทืบไม้อย่างไวกระทืบไม้อย่างไว กระทืบไม้อย่างไว โอ้โห มันไม่ไล่เราอ่ะ มันไม่ไล่เรา โอ้โหเรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลยเพื่อน จะรอดไหมเนี่ยไม่น่ารอดแล้วอ่ะ ดูทรงแล้ว เพื่อนไม่น่ารอดแล้ว อือหือ โอเค โอเคมันไปนู่นละ มันไปทางนู้นละมันไปทางนู้นละ เราก็ฮินตัวเองก่อน โอ้โห เฮ้ยอย่าติดดิ เอ้ยโอ้โหหลังแหก โอ้โห แสดงว่าเขามี perk มองฮิวแน่นอนเลย เขามี perk มองฮิว ดูจาก สรีระแล้ว เอ้ยโอ้โหเรียบร้อยเราไปแล้วเพื่อนเลยสู่สวรรค์แล้ว โอ้โห สู่สวรรค์ สู่สวรรค์มาอะไรเออ จะเหลา โอ้โหแตกเรียบร้อย ขอโทษนะเพื่อน เรามาได้แค่เนี้ย เรามาได้แค่เนี้ย กิเค เราไม่รู้อ่ะเขาเอา perk อะไรมาบ้าง โอเคนะท่านผู้ชม ไปเราก็ไปตาที่สองกันเลย เกมมันจบไวขึ้น เกมมันจบไวจัดนะฮะ โอเค ตาที่สอง ไม่อยากจะบอกนะฮะว่าเมื่อกี้นี้ โอ้โหไม่รู้ ว่ามาจากไหนทางไหนกันบ้างโอ้โห มั่วซั่วไปหมดเลย ไม่อยากจะบอกไม่อยากจะเหลานะฮะ คือแบบเล่นไม่ออกเลยอ่ะเหมือนเล่นไม่ออกอ่ะอืม หรือว่าจะเจอฆาตกรช่ำๆนะใช่ไหมเราต้องเจอฆาตกรช่ำแน่นอนเลย ดูทรงแล้วแหละ โอเคมาไวเหมือนโกหก โอเคตอนนี้เราต้องเจอแบบช่ำๆแน่นอน คิดว่านะ เราต้องเจอช่ำๆแน่นอนเลย อันนี้ยังไม่ได้ฆาตกรบ้างเลยนะแต่ก็อันนี้เราก็เล่นเป็นเซอร์ไปก่อน เล่นเป็นเซอร์ไปก่อน ท่านผู้ชมเหลาจ้า เหลาใจ เหลาใจนะครับทุกคนโอ้โหมีมันเอาเพิ่มเสาด้วย เราเจอตัวร้าย อันนี้ไม่รู้จริง แต่ไม่รู้จะได้ที่บ้าน โอเคเราแป๊บนึงนะ ตอนนี้แหละเราจะต้องโจ๊กให้ได้ ตอนนี้เราต้องเกิดตอนนี้เราต้องดังโอเคตรอกแรมคิน โอ้โหด่านไมเคิล ไมเคิลแจ็คสัน เราขอดูไกลๆหน่อยนะ โอ้โห แล้วเจอไมเคิลไง เฮ้ย ไม่ใช่ไมเคิล ฮิลบิลลี่ เออ The Hillbilly ใช่ใช่ อืม เจอฆาตกรแต่ละตัวแต่ละฟัน อืม โดนไล่วะน่ะ โดนไล่วะน่ะ เรียบร้อย โดนไล่เลยฮะ มนุษย์กินคนไม่เคย ไม่ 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 ไม่เคยเจอเลยนะ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ย ยากมากเลยกว่า ที่จะเจอ ไปไหนละ เฮ้ยเพื่อน เรียบร้อย อื้อหือ เกือบโดน เรียบร้อย อื้อหือ เราก็ปั่นไปดูชมไป เราปั่นไปนะฮะ ปั่นไป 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 เรียบร้อย เรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหม เรียบร้อย อื้อหือ เรามองหลังไม่ค่อยเก่งนะ เรามองหลังไม่ค่อยเก่ง จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว มาดิครับ มาดิครับ อยากเจอ อยากเจอ อื้อหือ อื้อหือ ไม่โดน ตอนนี้อาจจะโดน โอ้โห มาดิครับ ก็มาดิครับ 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 เออเออเออ มาดิครับ ให้กระทืบไม้เหรอ ให้กระทืบไม้เหรอ ไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว มาเลย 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 โอ้โห โอ้โหมันฟัน โอ้โหมันฟัน อะไรวะเนี่ย โอ้โห อือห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 ือ หือ หือ หือโอ้โหเกือบจะหล่นแล้ว เกือบจะหล่นแล้วไง เกือบจะหล่นแล้วไงโอ้โห อะไรวะเนี่ย เกือบจะหล่นแล้วไงมาเลยเพื่อนมาเลย มาเลยเพื่อน มาเลย มาเลยเพื่อน มาดิ หนีไป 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 ไปแล้วไปแล้วนะฮะ โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยโดนแขวนอีกครั้ง โอ้โห เราจะจุกได้ไหมเนี่ยโอ้โหเอ้ยเราก็จุกได้นี่หว่า โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยลุงบิว ลุงบิวเรียบร้อยเลย เรียบร้อยไหม เหลือเครื่องเดียว จุกค่าเครื่องไหมเนี่ย นี่มีวางมีวางแถบ วางแถบแล้ว วางแถบแล้วสินะ วางแถบแล้วสินะ อือหือ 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 จับเพื่อนจับมาก อื้อหือ มาไหมมาไหม ไม่มา ไม่มาไม่มา โอเคโอเคโอเค ดีมากเลยเพื่อนดีมาก ฮิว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 แป๊บนึงนะเพื่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงรอแป๊บนึงนะ แป๊บนึง ไม่งั้นมันจะ โอเคไปช่วยเลย ช่วยเลยไปช่วยเลย ไปช่วยเลยไปช่วยเลย มาดิมาดิ มาดิ โอ้โหฟันไม่โดนนะฮะ ฟันไม่โดน เราก็ปั่นเครื่องนี้ก่อนเลย โอเค ปั่นต่อไม่รอแล้วนะ อืม เพื่อนจุก เพื่อนจุกสายมัน โอเค เราก็ปั่นไฟแบบเพลินๆ ปั่นไฟแบบเพลินๆ easy นะตาเนี้ย เราไม่เจอฆาตกรโหดมาก เราก็ easy ไป อืม ตาที่แล้วเราเล่นไม่ออกเลย ตานี้เราก็พอเล่นออกอยู่ อืม เราเจอฆาตกร easy easy อยู่นะ ทำมันเล่นไป ต้องปั่นเสร็จแน่ ต้องปั่นเสร็จแน่ ปั่นเสร็จแน่ ไปรอเปิดเลย เพื่อน ไปรอเปิดเลย เจ็ดเค แจกแมวอ่ะ เจ็ดเค โดนไล่ว่ะ โอ้โห ไม่รอด <laughs> เฮ้ย อะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยตกใจหมด อยู่ไหน อือ เดี๋ยวจะไปเปิดทางนี้ เดี๋ยวจะไปเปิดทางนี้ เปิด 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 ไปเลยเพื่อน ไปเลย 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 โอ้โห เรียบร้อยเลย โทษเพื่อน โทษเพื่อน เปิดแล้วนะ เราต้องช่วยเพื่อนคนนั้นให้ได้ อย่าบอกนะว่า ตุย โอ้โห ตุยเลย ตุย ขอโทษเพื่อน ขอโทษ ขอโทษ โอเค เราออกเลยแล้วกัน เราออกเลย โอ้ย เรา เราน่าจะเข้าไปช่วยเพื่อนนะ อืม จะช่วยยังไงอะเนาะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ตาที่แล้วได้ไปออกตาที่สอง easy นะฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับผม ก็ยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะฮะ ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะครับว่าให้แก้ไขหรือปรับปรุงตรงไหนยังไงก็บอกกันได้นะฮะ เพื่อเป็นการปรับฝีมือขึ้นให้เก่งขึ้นเรื่อยๆ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย